สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อืม
อ๋อนั่งอยู่มุมนี้
อ่า
หันหน้าออกไปทางนู้น
อ่า
เห็นอะไรนะคะ
เห็นป่า
ผีเสื้อ
เห็นเออ
ป่านี่ <laughs> ผีเสื้อเยอะแยะมากมายฮะ
เอา ผีเสื้อมีตัวนิดเดียวอันนี้ผีเขียวเป็นต้นไม้เยอะแยะเลย
ผีเสื้อสีเหลืองเมื่อกี้บินเป็นฝูงไปอย่างนี้จ้าตาไม่ดีนะคะ
เออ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 
ผีเสื้อบินเป็นฝูงคือวันนั้นที่ตอนนั้นที่เราไปฮ่องกงใช่ไหมคะเราบังเอิญไปเจอผีเสื้อนั้นสามตัวนะ
เออ
แต่ว่าผีเสื้อเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเกี่ยวกับความสุขนะคะ ความสุข
เออ
ความสมบูรณ์พร้อม ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่
อืม
เพราะว่าจำได้ไหมป๋าที่เราเคยไปตรวจสถานที่หนึ่งแล้วท่านอาจารย์บอกว่า ที่ตรงเนี้ยอุดมสมบูรณ์จะให้พลังของความอุดมสมบูรณ์เพราะว่า
อืม
เราเจอผีเสื้อเป็นฝูงเลย คิดว่ามันตอนตอนแรกอะเข้าใจว่ามันลงมากินโป่งดินอะ
อืม อืม
เหมือนกินแร่ธาตุที่ดินอะแล้วก็ฝูงมันใหญ่มาก แต่ท่านอาจารย์ก็บอกว่านี่ก็เป็นสัญลักษณ์แบบหนึ่งนะคะ
อืม
และสัญลักษณ์พลังใน ในรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเนี่ย
อืม
ตอนลงมานี่นะ ร้อนก็ร้อนแรงก็แรงนะป่าจำได้ไหมที่ดินเนี่ย ต้นไม้ คือถ้าไม่ป่าหญ้าคาก็จะต้นไม้รกๆอะไรแบบนี้นะ
เออ นะพอสาง ตัดออกมาเก็บออกมาแล้วก็สวยงาม
ใช่
เหมือนเหมือนตัวอย่างพื้นที่ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับรถผ่านทุกครั้ง
ค่ะ อืม
ก็คือตรงพีระมิด
เออจริง
เราไม่คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนี้แล้วมันจะเวลาเวลามันเปิดเปิดป่าออกมาเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่โต
เออจริง
มโหฬารแล้วมันอยู่อยู่ใกล้แค่นี้เองติดถนนเลย
โอ้ทุกที่มันรกทึบนะ
อืม เออทุกทีมันลงถึง
แล้ว แล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าพอเราไปยืนที่พีระมิดแล้วอะเราจะได้มุมมองกับได้วิวอีกแบบนึง
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งกลายเป็นว่าในมุมมองตรงนั้น เราจะเห็นไปได้กว้างไกลมากเหมือนกันนะใช่ไหม
ว่างใช่
เออ
ไปถึงปราจีน
<laughs> จริง
มันเป็นมุมสูงนะแล้วก็
ใช่ มันเป็นมุมสูงแล้วพื้นที่มันยกสูง
เอาไว้เอาไว้เขาเสร็จสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ยแล้วก็ถ้าอาจารย์เปิดให้นะก็สามารถเวลามาพักก็ไปเดิน
ใช่ ค่ะ
แล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปดูวิวนะ
อืม อืม
ป๋าเคยถ่ายรูปเป็นเป็นเป็น
พาโนรามา
พาโนรามาให้ดูแล้วว่าสวยงามมาก เห็นภูเขาทั้งแปดทั้งเก้าทั้งภูเขาโต๊ะได้อย่างชัดเจ่
ใช
น
แล้วภูเขาสี่ในสี่นะภูเขาวนช่างในวนช่างอะไรแบบนี้นะ
อืมอืม เออเออพอพูดถึงพื้นที่ตรงตรงพีระมิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องให้ความรู้เพิ่มเติมอีกอันหนึ่ง
อืม
ตรงพื้นที่พีระมิดเนี่ยก็เป็นพื้นที่เดียวนี้ที่เราเรียกลักษณะชัยภูมิพิเศษว่ารังมังกรเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ เหมือน
เออ
เหมือนที่เป็นตรงบ้านวัวเหรอคะ
บ้านวัวแต่ว่าที่ที่พีระมิดจะดูเด่นกว่าที่บ้านวัว
อืม เพราะว่าเขายกสูงยกตัวขึ้นมาสูงกว่า
เพราะว่ามันยก อ่าความชันมันชันมากกว่านะครับแล้วก็ระยะในในในการยกตัวมันเห็นได้ชัดมากกว่า
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำมีความรู้สึกเหมือนมันสูง จริงๆอ่ะถ้าดูตรงฝั่งที่พีระมิดกลับมาบ้านภูเขานะพีระมิดจะสูงกว่าที่บ้านภูเขา
คือ
เล็กน้อย
แล้วที่ท่านอาจารย์เคยบอกว่า ในแอ่งพื้นที่บ้านภูเขามันเป็นแอ่งที่ราบ
อืม
มันก็เป็นเรื่องจริง คือมันก็จะเห็นชัดมากจากตรงนั้น
อืมอืม
ว่าตรงนั้นเป็นที่ราบจริงๆ เพราะว่าโดยโดยระดับเนี่ย พอเราไปยืนอยู่ที่แถวพีระมิดอ่ะ เราแทบจะเห็นข้างบนของหอฟ้าเทียนฐานเลยใช่ไหมคะ
อืม
แสดงว่าพื้นข้างล่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นแอ่งกักเก็บพลังเนี่ย มันใหญ่มากจริงๆนะ
นะมันก็เป็นแอ่งนั่นแหละใหญ่เนี่ยเนี่ยนี่คือนี่คือความสำคัญนะเอาไว้มีโอกาสถ้าเราเปิดคลาสเป็นฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ยเดี๋ยวพามาดูแบบแบบเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งพื้นที่ตรงนั้นเราก็
อืม ค่ะ อ่า
พอหญ้าเสร็จถนนเสร็จเนี่ยนะมันก็
สายน้ำลำน้ำมังกรเสร็จ
ลำน้ำเสร็จแล้วเพียงแต่ว่ารอพื้นที่เรียบร้อย
ใช่ ก็คือ รอองค์ประกอบทั้งหมดให้สมบูรณ์พร้อมนะคะแล้วเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม เออเดี๋ยวเราจะมามามาสอนมาอธิบายความสำคัญของสายน้ำมังกรให้ฟังตอนที่ที่เรามาดูแล้วกันอ่ะทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของเรานะ
ค่ะ อืม
วันนี้เนี่ยก็คือเราก็ยังอยู่ที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขานะคือวันนี้เป็นวันอาทิตย์คืนนี้เป็นคืน
ค่ะ
อ่าข้างขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันพระใหญ่
ใช่ จริงๆแล้ว นี่คืนวันนี้นะป๋า
อ่า
รับรองว่าจะต้องคึกคัก
เออ
คึกคักมาก เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีอีกหลายคนที่จะอยู่ฝึกวิชา
จากเมื่อวาน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเตรียมตัวมาทดลอง
ทำเคล็ดปลดหนี้กันนะ
ถูกต้องค่ะ
เออถ้าใครสนใจเคล็ดนี้ก็ย้อนกลับไปดูรายการเมื่อคืนนี้แล้วกันตอนเราฝึกวิชาก็สอนไปแล้วคุณสามารถทำได้ที่บ้านนะที่ที่ที่บ้านคุณอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรมีสี่แยกก็สามารถทำได้นะครับ
เออ ใช่ใช่ ใช่อย่าให้คนอื่นตกใจแล้วกันฮะ
อะ หมาเห่าก็ไม่เป็นไร
หมาเห่าไม่เท่าไหร่ อย่าให้เพื่อนบ้าน
อย่าอย่าไปแก้ผ้าทำแล้วกัน
โทรไปแจ้ง
นะไม่ต้องทำเหมือนตาโตแก้ผ้าทำไม่เอานะครับใส่เสื้อผ้านะครับ
ทำไมนะ ตาโต ตาโตอยากจะทำเคล็ดซ้อนเคล็ด
เคสซ้อนเคส
ด้วยการอาบแสงจันทร์ไปด้วย แล้วก็ทำเคล็ดปลดหนี้ไปด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ได้ทั้งเสน่ห์และได้ทั้งหนี้ เดี๋ยวนะ เออที่คือที่เอาให้เต็มที่
นะเนี่ยนี่ก็เป็นการยืนยันนะว่าวิชาท่านอาจารย์มีหลากหลายแล้วก็มี
ค่ะ
มี
หืม
เขาเหมือนกับว่ามียาหลายขนาดสำหรับในการแก้อาการเนี่ยเรา
โอ้ก็หนังสือเล่มนี้ท่านอาจารย์เขียนมาเป็นสิบปีแล้วว่านะ
ใช่
ทำทีมมาเป็นสิบปีแล้วจริงๆแล้วนะ
เออ
อยากจะมาแอบส่องบรรยากาศคืนนี้มากเลย แต่ว่าพอดีเรามีงานนะคะอืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูเดี๋ยว
ฮะ ดูจากกล้อง
อาจารย์ดูจากกล้องนะครับเพราะว่าที่รีสอร์ทของจุ้ยเนี่ยมีตาเป็นสับปะรดเลยนะครับท่านอาจารย์สามารถเห็นทุกซอกทุกมุม
เอ้ย เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คุณตาโตหรือคุณป๋าคะ
อืม
กรุณาแจ้งเข้าไปในกลุ่มนิดนึงนะคะว่า
อืม
เที่ยงคืนวันนี้อาจจะมีความไม่สงบเกิดขึ้นบ้างในแต่ละสี่แยก
อ่าเล็กน้อย
ห้าแยก
นะ
หกแยกนะ
ก็
กี่แยกก็ได้นะคะ
รปภอย่าแตกตื่น
จัดไปยกเว้นสามแยกไม่เอาอืมค่ะค่ะ
เมื่อสามแยกไม่เอาเพราะว่าพลังมันก็มันปะทะกัน
ใช่ใช่
อืม
<laughs> ก็
อ้าวนี่ก็คือสำหรับการฝึกวิชานะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสิ้นปีนี้ในส่วนของตอนกลางคืนเนี่ยฝึก
อืม
ยาคูอิสาสายะนะมหายาคูอิสาสายะเป็นยาชุดเก่าชุดโบราณ
ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์มาแบ่งปันให้ฝึกนะครับ
ท่านอาจารย์จัดมาให้เป็นน้ำมนต์สำหรับทั้งดื่มและอาบนะคะ
อืม
และก็มีเจิมน้ำมันมหาเบาให้ด้วยนะคะ
อ่า
เพราะว่าเห็นแก่ว่า ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ภัยจากคนก็จะเยอะนะคะภัยจากเศรษฐกิจก็มากนะคะ
เออนั่นแหละ ใช่
เพราะว่าสิ้นสุดยุคแปดแล้วเนอะ สิ้นสุดของยุคความมั่งคั่งแล้วก็
ใช่เพราะลูกศิษย์ก็มีหลายแบบมีคนพร้อมทำฮวงจุ้ย
ไหลเถลือกถูกต้องอืม
มีคนไม่พร้อมทำฮวงจุ้ยก็เอาใช้อาถรรพ์แล้วกันนะอย่างน้อยอาจารย์เห็นหน้าค่าตาเวลามาฝึกวิชา
ค่ะ
ก็แหมเวลาจากช่วยมันก็มีกระจิตกระใจนะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่แบบหายต่อมไปเลยไม่เคยเจอเลยมีเรื่องก็มาเกาะโต๊ะเนี่ยยังต้องมานั่งนึกก่อนว่ามึงเป็นใคร
สิบปีผ่านไปไง สิบปีผ่านไปเพิ่งจะรู้ตัวว่าตายแล้ว
อันนี้ เออ คุณเป็นใครอ่ะบางทีอาจารย์ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ก็เห็นหน้าบ่อยๆนะครับ
จำไม่ได้เลย
ป๋าจำไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ความจำป๋านี่ไม่ต้องไม่ต้องถามถึงได้ป่ะเอาความจำอาจารย์นี่ความจำป๋านี่อาจจะเหมือนปลาทองนะ
เออโดยเฉพาะชื่อนี่
ออกจากบ้านก็ลืมแล้วว่าไปบ้านใครมา
เออ
ลี่แฟนอ่ะ
เอาพูดจริงๆ memory น้อย
เอ้า
memory น้อยเจ็บเฉพาะเรื่องสำคัญ
เดี๋ยว ออกจากบ้านเจ้าบ้านมา อีกวันเจ้าบ้านมาบ้านภูเขามาทัก ลืมแล้วว่าไปบ้านเขามาคิดดูสิ เออ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
แต่ช่างมันเถอะนะ ก็คือพูดง่ายๆ คุณโชคดีมากแล้วที่มีบ้านภูเขานะคะ มีทั้งฝึกวิชาท่านอาจารย์ให้
เออ
และท่านอาจารย์ยังจะให้ยาสำหรับทานหรือว่าเอาถ้าคุณอยากจะเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็ได้เหมือนกันนะตอนนี้จะเป็นยาอมตะสมเด็จลุนนะคะอืม
ตัวอย่าง อืม นะ เห็นอาจารย์แจกง่ายๆแจกฟรีๆแบบนี้นะพวกเราต้องตระหนักนะครับว่ามันมีคุณค่ามีมูลค่าถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยมูลค่าสูงเลยแต่ว่าอาจารย์อยากจะให้พวกเราได้ใช้
ถูกต้อง
บางคนกินเป็นยาแก้ปวดเลยตาโต
ฮะ ยังไง
คือไม่สบายเอะอะก็จะขอ
อันนี้ไม่ โอ้โห เขาเอาไว้บอกโอ้โห จะเป็นจะตายฉุกเฉินเอาไว้อธิษฐาน
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าบอกว่าอยู่ในเส้นยาแดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเนี่ย คนหนึ่งมีโอกาสในชีวิตกินสัก
มีแค่
สี่ห้าครั้งเนี่ยมันก็ถือว่า
โอ้สุดแล้วนะบางคนมีโอกาสได้แค่เม็ดเดียวแค่นั้นแหละ
เออถือว่า ดีแล้ว นะมันไม่ใช่ยาที่แบบโอ้โหเอามากินแก้อาการปวดหัวทีนึงก็กินทีนึงนี้
คือ คือต้องบอกว่าเป็นยาที่เหมือนบรรจุพลังพิเศษไว้อะ
เออ
อะ
เหมือน
ทั้ง ทั้งพลังบุญ พลังปราณ พลังชีวิตอะไรทั้งหลายของผู้ที่ทำเนี่ยอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ก็ เหมือนที่ป๋าคุยกับตาโตไงเรื่องอาบน้ำมนต์ก็เหมือนกันเรื่องยาคูก็เหมือนกันคุณจะกินเม็ดเดียวแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรที่มันเสื่อมเสียไม่ได้ไม่ได้ยังรักษาศีลอยู่ยัง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปฏิบัติดีเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ไหม
ค่ะ อืม
ยามันก็ไม่ได้เสื่อมไปไหนมันก็อยู่พุทธคุณมันก็อยู่ในตัวเรานั่นแหละ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปกินเพิ่มหรอกเย็น
บางคนมาฝึกก็กรอกใส่กลับบ้าน
อืม
ฮะอันนั้นก็
เดี๋ยวนะ
<laughs> อันนั้นเขาเอาไปเผื่อ เนี่ยอย่างที่ป๋าบอกแล้วยิ่ง
เอาเอาไปพรมบ้าน เอาไปปะพรมบ้าน
ยิ่งโลภยิ่งโลภยิ่งยิ่งเยอะยิ่งไม่ได้มันมันเป็นมันเป็นเรื่องประหลาดนะ
คือบางคนเขาไม่ได้เอาแค่ตัวเองรอดไงเขาอยากจะเอาคนรอบข้างไปด้วยป่ะ
ก็ควร ควรจะเอาเข้ามาฝึกวิชา
คือ
นึกออกไหม
สำ สำ
คือเราอะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องยาว่ามันจะแจกจ่ายไปอาจารย์ทำมาเพื่อช่วยอยู่แล้วแหละมันมีก็เอาไปช่วยแต่ว่า คือคุณต้องเข้าใจนิดนึงว่าวิชาแบบนี้หรือว่าการที่ให้มาฝึกแบบนี้มันต้องเกิดจากความเชื่อมั่น เหมือนอาจารย์บอกไงว่าอาจารย์พา
ความเชื่อมั่นและศรัทธา
เอออาจารย์พาพวกเราไปให้ดูให้เห็นหรือว่าอาจารย์แนะนำว่าให้มาเรียนวันที่ยี่สิบสองเนี่ย อาจารย์ก็บอกแล้วเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อมั่นมาก คุณก็จะได้ผลมากเมื่อวานที่เราทำแซกีอาจารย์ก็บอกใช่ไหม
อืม
บอกว่ายิ่งคุณมีความเชื่อมั่นแบบเหมือนเป็นลมหายใจเลยคือไม่ต้องไม่ต้องทำไม่ต้องพยายามมันเป็นอัตโนมัติเลยอย่างเนี้ยมันก็จะได้ผลแต่คุณเอาน้ำมนต์ไปให้คนที่เขาไม่เชื่อเนี่ยมันก็ไม่ได้ผล
มันมันมันเป็นเรื่องจริงนะเหมือนกับเราเอาเราเอาทองไปให้คนที่ไม่เห็นค่าของมันนะนึกออกปะคนที่ไม่รู้จักอ่ะ
อืม อืม
คนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่เห็นค่าเขาก็มีความรู้สึกว่ามันคืออะไรไง
หรือเชื่อแต่ไม่ได้มา
อืม
เข้าร้านเข้าร้าน
no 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 ไม่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ห่วงคนอื่นเนี่ย คนอื่นที่ถูกห่วงเนี่ยนะจะเป็นพวกไม่สนใจด้านนี้นึกออกปะไม่สนใจสายนี้มีชีวิตก็ลุยไปข้างหน้าโดยที่ไม่คิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ช่วยได้
ถ้างั้นไม่มีเงื่อนไขหรอกเนาะ
มันเป็นปาฏิหาริย์
อืม
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณเอาไปให้เขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
มัน
เขาจะเขาจะใช้นึกออกปะ
เออหรือต่อให้เขา
เสียของไม่พอนะใช้โดยที่ไม่ได้เชื่อมั่นไม่ไม่ศรัทธาไม่ได้มีความรู้
มันก็ มันก็ไม่มีอะไร
ไม่ได้รู้จักว่าอะไรก็แบบ อะไรอ่ะอ่ะกินกินไปไม่ให้เสียไม่ให้เสียน้ำใจอ่ะแค่นั้นมันก็ไม่มีผลนะบางทีอ่ะ
หนึ่งล้านบาท
ก็นั่นแหละเออเหมือนที่อย่างที่ป่าชอบบอกไงว่าเวลาถ้าเรากระตุ้นบอกว่าอ่ะมาแล้วได้ตังค์หนึ่งล้าน
ค่ะ
ใช่ไหมมันอยู่ไกลแค่ไหนมันก็มา แต่ว่าถ้า เนี่ยแหละคนคือบอกแล้วว่าอย่าอย่าพยายามใช้ทางลัด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ทางลัดบ่อยๆคุณจะลืม คุณจะลืมไปแล้วมันคุณจะใช้วิชาหรือว่าใช้ความสำเร็จเหล่านั้นไม่ได้นาน มันจะได้แค่แป๊บเดียวมันจะได้แค่ครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเอง มันจะไม่ได้มากกว่านี้แล้วไอ้ไอ้ไอ้การโลภที่อยากได้มากๆอ่ะเหมือนเวลาเรานั่งสมาธิแล้วอยากได้สมาธิอ่ะ มันจะไม่ได้
เขาเขาเรียกว่าปฏิบัติเพื่อให้ได้กิเลสพอกพูนเนาะปฏิบัติเพื่อพอกพูนกิเลสไม่ได้ปฏิบัติเพื่อละ
อืม เออ
ทีนี้เวลาทำฮวงจุ้ยก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราทำโดยที่ไม่เข้าใจวิชาแล้วเราแค่อยากจะได้ ได้ไวได้เร็วเหมือนเมื่อคืนที่เราบอกเนอะ
อืม
ทำวิชาแล้วอย่าทวงถาม อย่ารอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้เพราะว่านั่นคือความลังเลสงสัยอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณใช้วิชาแล้วคุณยัง โอ๊ยทำไมไม่ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย
อืมอืม
คุณลืมไปว่า ต้นทุนชีวิตของคุณหรือว่าฐานที่คุณจะก้าวไปข้างหน้ามันมีพอให้คุณแล้วคุณไม่ได้สร้างมันไง
อืม
นึกออกไหม
อืม
ที่เราบอกว่าคุณทำฮวงจุ้ยให้ตายแต่ว่าคุณไม่ได้ไป มีสัมมาอาชีพที่มันถูกต้องคุณไม่ได้มีแนวทางในการทำชีวิตให้มันถูกต้องมีแนวความคิดที่ถูกต้องมีการบริหารงานที่ถูกต้องเนี่ย ฮวงจุ้ยเติมพลังให้คุณได้แต่แบบว่าก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ได้นะนึกออกไหม
อืม
กินติดการบ่นไง
อืม
บ่นน่ะ
ใช่
นั่นแหละนั่นนั่นคือนั่นคือการร้องขอกันอย่างที่ป๋าบอก
นึกออกมันมันแบบ อืม
การขอมันไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นมันกลับทำให้เราแย่ลง แต่ว่าการที่เข้าใจที่มันถูกต้องอ่ะเนี่ยจำเป็นเอาเถอะ
แต่อย่างอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งที่เห็นได้เลยว่าคนที่มาฝึกวิชาที่นี่นะคะ อย่างหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยคือทัศนคติเชิงบวกที่มันจะได้อยู่แล้วนึกออกไหม
เออ
แล้วเขาจะมาทำด้วยความสดชื่น
ก็เวลามันรวม
ทำด้วยพลังแบบว่าพลังบวกมันเยอะอ่ะ
เวลามันอยู่รวมๆกันเยอะๆถ้ามันดีมันก็จะพากันไปในทิศทางที่ดีมันเป็นมันเป็นพลังบวกที่ดีนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
งั้นเวลาเราไปเจอสังคมที่มันลบๆมันก็อย่าไปอยู่ใช่ไหมก็มาแต่ว่ามาที่นี่ทุกคนก็เอ้ยมาฝึกวิชาเพื่อให้มันรุ่งเรือง
ใช่
แต่ละคนก็ ดูสดชื่นนะนะดูแล้วก็โอ้โหเมื่อเช้าก็
ดูกระตือรือร้นอ่ะเออ
เมื่อเช้าก็มีวิ่งออกกำลังกายเยอะนะ
มาฟอกล้างพลังกัน
เดี๋ยวนี้มามาอยู่บ้านภูเขาแล้วก็มาออกกำลังกายมา
ไม่ไม่ตื่นสายแล้วใช่ไหมคะ
ไม่สายแล้ว เจ็ดโมงครึ่ง
อ่า
มาไม่ทันพระหนีไปแล้ว
ป๋าป๋าไปปั่นจักรยาน
เออปั่นจักรยาน
อืม ค่ะอ่ะ
อ้าววันนี้ก็เบาๆนะพอดีเป็นวันหยุดด้วย
เบาๆก็เดี๋ยว ใช่ค่ะแล้ว
นะครับ
สัปดาห์หน้าก็เราก็เตรียมตัวจะไปญี่ปุ่นแล้วนะ
เออทิ้งท้ายไว้
อืมไปกันตั้งหกวันจ้ะ
นะยังพอแทรกให้ได้ถ้าสนใจจริงๆ ก็ลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี ที่อยู่ญี่ปุ่นโตเกียวนะครับ
หรือหรือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วอยากจะมีโอกาสได้มากราบอาจารย์สักครั้งนะก็โทรถามติดตามติดต่อหาป๋าละกันนะเพราะว่า
เออติดต่อแล้วกันเดี๋ยวเราจะนัดกันมีวันหนึ่ง่
ใช ใช่
เออเราจะมีเออโทรเลย
ก็โทรเลย add ไลน์ add ไลน์นะคะอ่า
ไลน์ก็ได้
add ไลน์เบอร์โทรศัพท์ของป๋านั่นแหละคือไลน์แล้วนะคะ
เขาจะมีวันนัดรวมลูกศิษย์
ทัก ไลน์ป๋ามานะคะ
ญี่ปุ่นมามาสวัสดีท่านอาจารย์
ถ้าท่านอาจารย์ไม่มีเอ่อถ้าท่านอาจารย์ยังไม่ยังไม่ได้ไปตรวจบ้านให้คุณก็แต่อยากจะมากราบท่านอาจารย์ในครั้งนี้นะ
เออ จริงๆบอกบอกเผื่อไปเลยสำหรับเอฟซี
ก็ บอกเผื่อไปเลยว่า
ที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ อืม
นะก็พยายามมาเจออาจารย์ให้ได้แล้วกันป๋าคิดว่าอาจารย์คงพกยันไปแจก
ใช่กระซิบบอกเดี๋ยวจะจะจะขอท่านอาจารย์ไว้อีกทีหนึ่งนะคะ
อืมอืมอืมนะอาจารย์เป็นห่วงอยู่แล้วล่ะโดยเฉพาะ
ใช่ถูกคนอยู่ต่างประเทศนะเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะ
คนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
ญี่ปุ่นนี่ก็ จะเจอเรื่องไม่น้อยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าท่านใดที่มีโอกาสนะและอยู่ญี่ปุ่นอยากจะมากราบท่านอาจารย์นะคะอยากจะมากราบท่านอาจารย์ก็
ทักทายกันมา
ใช่นะคะก็ติดต่อป้ามาแล้วกันนะอ่ะป้าบอกไลน์อีกทีนึง
อ่าศูนย์หกสอง สองแปดเจ็ด เก้าเก้าสามห้า ศูนย์หกสอง สองแปดเจ็ด เก้าเก้าสามห้า
อันนี้คือ ไลน์ ไอ ดี นะคะค้นหา
อ่า
ไลน์ ไอ ดี ด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเป็นไลน์
อ่าเป็น
ไอ ดี
ไลน์ ไอ ดีเลย
อ่าค้นหาด้วย ไลน์ ไอ ดีเบอร์นี้นะคะค่ะ
อ่าแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะนี่ยังโชคดีจำเบอร์ตัวเองได้
เอาล่ะ ฮะ <laughs> พูดบ่อยไงพูดบ่อยพูดในรายการบ่อยนะคะเอาล่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ